เออเจอเออ
เชิบเชิบไอ้ดาบดาบมาแล้วดาบมา อย่าระวัง เราจะเกิดที่ไบโอมไหนก็ไม่รู้ เธอเธอย่อไว้ก่อน เฮ้ยวัดเดี๋ยวโอเคเธอเอาแร่เลยแร่เลยขุดเลยขุดเลย ว่าแล้วไฟมันโอ้ยขึ้นเยอะจังเลย ดับไฟ เดี๋ยวนะเธอเหมือนเราจะเปิดเกิดที่ไบโอมป่าป่าแดงนะเธอป่าแดง
เอ้ย จริงเหรอโอ้ย
เธอ เธอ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 อย่าเพิ่งเธออย่าเพิ่งเธออย่าเพิ่งขุดอันนั้นนะที่บนหัวเธออะไอเม็ดทองไอเม็ดทองนั่นน่ะอย่าเพิ่งขุดนะ
ทำไมอ่ะ
เผื่อมีไอหมูแถวนี้ เธอถ้าถ้าถ้ามันเป็นหมูนะต่อให้เราใส่ไอ ชุดเกราะทองแล้วเราขุดไอเม็ดทองบนเนี้ย มันก็จะมาตามล่าเราติดชีวิตเราเหมือนเดิมอ่ะงั้นขุดเลยตอนนี้แถวนี้ไม่มีแถวนี้ไม่มีขุดเลยก็ได้เขาคุ้มกันนะ โอ้โหแม่ง แต่ก็ถือว่าเกิดดีอยู่นะเกิดดีอยู่เกิดดีอยู่ เพราะไอหมูพวกนี้มันห่วงเราเฮ้ยเดี๋ยวระวังมามันมาเฮ้ยระวังโอ้โหมันอยู่นี่เลยเธอเธอโลโลโลพร้อมโลพร้อมโอ้โห my god อยู่ที่ใจหมูนี่โอ้โหแม่เลย สาห์จะดีแล้วโอเคเธอมีเน็ตมีเน็ตมีเน็ต
หืม
โอ้โหมีเห็ดเพียบเลย จะขุด
อุ้ยเธอ
อืมอะไรเหรอ
เห็ดเราสามารถไปทำซุปได้
อ่าเป็นเธอโอ้โหทองเพียบเลยเธอแถวนี้ไม่ค่อยมีหมูขุดทองเลย หมูถึงมีก็น้อยอ่ะ แต่ถ้าเป็นแบบพวกพื้นนรกก็ค่อยอันนี้อย่าง แต่เหมือนเราไม่ได้เกิดบนพื้นนรกนะเธอ อันนี้ก็โชคดีไปหน่อยนะก็ถือว่ายังโชคดีกว่านั้นละกันเพราะข้างบนหัวเราน่าจะเป็นอันเนี้ยน่าจะเป็นไบโอมแดงป่าแดง แร่ควอตแร่ควอต เก็บเลยอู้ได้เลเวลดีเนี่ยแร่ควอต
ตรงนี้มันไม่มีอะไรใช่ปะ
เยอะมากเลยเหมือนถ่าน
งั้นขุดทองแล้วนะ
เออขุดเลยปล้นแร่ปล้นแร่มาถึงปุ๊บก็ปล้นก่อนเลย โอเคเขาว่าแต่ตรงเมื่อกี้เขาเหมือนเห็นแบบว่าทางขึ้นบนอยู่นะเดี๋ยวเขาลองดูก่อนแล้วกันเขา
ไม่อมป่าแดงเหรอเอ้ยก็ดีเหมือนกันนะจะได้เอาไม้มาสร้างบ้านไงเธอ
จริงใช่แล้วก็อีกอย่าง
มันจะมีสีสันสวยงาม
อย่างมันก็เป็นไบโอมที่ค่อนข้างอีกปลอดภัยปลอดภัยกว่าไบโอมไอไบโอมที่แบบว่ามันมีไอ้หนอนดึกดื้อนั่นแล้วกัน
จึกจื๋อหนอนอะไรอะหนอนตัวอะไรอะ
เออ ไม่รู้อ่ะเธอแต่ว่าเขาเกลียดมันมากเลย
เธอทางนี้มีทางไปอยู่นะ
ไหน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 
เราไปดูไหมเนี่ยไอ้ตรงที่มันมีอะไรสักอย่างเนี่ยแดงๆยุยๆเนี่ย
เออ
แต่ขุดกลับไปก่อนแล้วกันเนาะ
เฮ้ย ใช่เหรอไม่เห็น มีทางไปต่อด้วยว่ะเธอจริง
ขอโทษนะเธอเขาขอเก็บของแป๊บนึง
โอเค แต่เหมือนจะไม่มีนะเธอเหมือนตันละ
น่ารักแสดงว่าเราต้องพยายาม
งั้นเดี๋ยวเราลองไปหาอีกทางนึงแล้วกันเธอทางขึ้นเดี๋ยวเขาเดี๋ยว
อะไรอะ
อี พี แน่จบแค่ทางขึ้นทุกคน
เถาวัลย์เหรอ
เมม
เถาวัลย์หนาม
ใช่ คงไม่เป็นไรหรอก เอ๊ แต่ว่าผมว่าเมื่อกี้เห็นโอ้โหเธอนี่มันฐานทัพลับได้เลยนะเว้ย
เอ้ยเธอด้านล่างเนี่ย
นะ
ด้านล่างน่ะ
ด้านล่างนั้นไม่น่ามีอะไรเธอไม่น่าใช่ทางขึ้น
ตันตันตันเอ้ยไม่ตัน
เฮ้ยเธอนี่มันไอ้บล็อกอุ้ย โอเคนี่เก็บกลับเลยอันนี้สามารถเอาไปทำเป็นบล็อกนี้ได้
อุ้ยอันนี้มันอะไรสักอย่างอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ขุดยากอยู่นะในนรกอะ
อุ้ย
เว้ยทำไมเจอได้วะ
เธอเขาเจอเขาเจอทางไปต่อ
เพื่อนเธอรอก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวขุดนี่ก่อน
เป็นต้นไม้แดง
เฮ้ยเอาว่าเออเดี๋ยวไปพร้อมกันแป๊บนึง ไปก่อน
อยู่อยู่ที่ประตูนรกอ่ะ
ประตูเลยเหรอ
ประตูนรกใช่ประตูนรกเลย
เขาว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยเลยที่เขาที่เขาว่าแบบเออมันเหมือนทางออกอะใช่ไหม
มันอยู่ข้างๆประตูนรกเลยเธอ
เนี่ย นั่นไงเขาว่าละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปดิ
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้
เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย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  ทางขึ้นเหรอเนี่ย
เนี่ยเธอเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงทางทางออกเหรอ
อุ้ย
ทางออกจริงด้วยเธอทางออกหรือเปล่า
เขาขอตัดไม้ก่อน
ไม่ใช่ทางออกเฮ้ยระวังเออมีหมูสามมันมีหมูสามชั้นในนี้เด้อ
อะไรอ่ะอุ้ยหมูสามชั้นเอาไปปิ้งย่างหมูกระทะของโปรดเขาเลยนะเนี่ย
อืม มันมัน มันฆ่ายากมากเลยตัวนี้มันมันก็โอ้โห กว่าจะฆ่าตายโอ้โหแต่ได้มือแต่ได้เนื้อหมูมาเยอะนะ
มันตีแรงไหมอ่ะ
ตีแรงมากตัวนี้ แรงมากเลย
อ๋อเหรอ
เอ๊ะ ขุดไม้เถอะถึงมีแค่ต้นเดียวก็เถอะ มาเดี๋ยวเขาจะลองหาทางขึ้นไปก่อน
อุ้ยพริกเล่นพริกเล่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรพิกลินแบบเป็นอะไร ตัวทั้งตัวเลยเหรอ
เป็นเป็นเป็นหมูเป็นหมูอ่ะ หมูหมูอ่ะ
โอ้ มันตายยังตายยัง
ไม่ตาย
ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลย
แต่เดี๋ยวมันจะตายแหละ มันตายแล้ว
เฮ้ยเขาขุดขุดเศษทองเหรอ นี่ของดีทอง
เขาตัดไม้เหรอ
ทองเพียบเลย ทองนี้ไว้เทรดกับพวกพิกลินด้วยนะ
อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันมาเต็มเลยเธอ
เฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนวะน่าเธอมันเกิดได้นะ
ช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อย
กำลังไปกำลังไปโอ้โหไม่ ฮึบฮึบฮึบโล่โล่กลางโล่เลยกลางโล่เลย
กระโลอยู่กลางโลอยู่
โอเคมันสนใจเธออยู่เขาจะเขาจะใช้วันนี้แหละในการฆ่ามันตายห่า
ขอกินข้าวก่อน
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเธอ
ตายจะตายจะตาย
เรียบร้อยเหมือนตายแล้วนะเพิ่งนะมีอีกป่ะเนี่ยเหมือนเห็นลูกธนูแวบๆอยู่
ขอกินข้าวก่อน
จากไหนวะ มันมาจากข้างบนแน่เลยแต่ว่าข้างบนจากไหนอะ ข้างบนไหนอะ
โอ้ยคือจะตาย
โอ้ทางเยอะมากอีกนึกว่าเหมืองไอ้แมว โอ้เธอมันเกิดรัวๆเลยแถวเนี้ย มันไม่ปลอดภัยแล้วไปนะตอนนี้มันเกิดรัวได้เลยเธอโอ้โหชิบเปื่อย
เราต้องหนีเธอตอนนี้เราต้องตอนนี้ต้องหนีละตอนหนีละเออ
ต้องหาทางขึ้นตอนนี้แค่หาทางขึ้นก็พอตอนนี้ไปนะแล้วประตูพอท่อเราอยู่ไหนเนี่ย
พอท่อเราก็อยู่ทางนั้นไง
โอ๊ย เอาลงมาจากไหนวะเนี่ยวัดทำไมเขาลงมาเนี่ย
ก็เนี่ยเธอ แล้วเธอจะลงไปไหนอ่ะ
ถือหน่อยเหรอ ถึงเรื่องเธอเจนกันเขาลงมาขุดทอง
เอ้า เดี๋ยวนะเธอมันมีทาง
เขาว่าขุดขึ้นดีๆไหมเนี่ยขุดขึ้นดีๆไหม
เธอเธอทางต่อเยอะเลยเธอ
ขึ้นมาไหม นี่ไงเขาถึงบอกว่าเป็นเหมือนเหมืองเลยอะ เหมือนอันนี้เป็นฟาร์มแร่มากกว่าเธอ
บ้าอะไรวะเนี่ย
โอเคเธอไปหนึ่งนะเธออยู่ตรงนั้นเธออยู่มาก่อนไปหนึ่งเดี๋ยวเขาหาชื่อกันเธอไม่เธอ
เฮ้ยเธอเขาเจอ เขาเจอทางไปต่ออีกทางนึงอะเนี่ย
มันมาละ
มาอะไร
นี่เนี่ยพิกลี่จะจะทำ
เอาเฮ้ย piglin มันว้าวเข้าประตูแล้วเข้าไปเลย
เฮ้ยระวังมันออกไปสู่โลกภายนอกแล้วเว้ย เดี๋ยวนะเขาต้องไปหาเธอเรื่องเธอไหนเนี่ย โอเค โอเคเจอละโอ้โหเธอไปแล้วว่าขุดขึ้นดีๆเถอะแถวนี้เป็นเหมืองมากกว่า ตรงไหนเธอตรงเธอเลยไหม
เธอตรงนี้อ่ะตรงนี้ตรงนี้เธอตรงนี้ อ๋ออะไรเนี่ย
What the hell อ๋อตรงนี้เรามาเมื่อกี้ไงเธอ
มันมาที่เดิมเหรอ
โอ้ my god โอเค
ซับซ้อนยิ่งกว่าปาปิงก้าอีกนะ
โอเคเธอไป เรากลับไปแถวประตูโลกดีกว่า ทำทางขึ้นแถวประตูโลกอีกแล้ว เธอตรงนี้มันมีทางขึ้นอีกแล้วอะ
เขาขุดด้วย
คลิกขวาไปหนึ่งเด้อ โอเคเธอตามเข้ามาตรงนี้เปล่า
เธอทางนี้มีทางขึ้นมีทางไปแบบเป็น
ตอนนั้นตอนนั้นเข้าไปแล้วเธอเธอเธอลงมาเลยตอนนั้นเข้าไปแล้ว
ห้องโล่งๆฮะ
ตอนนั้นเข้าไปแล้วลงมาเลยลงมาเลยนั่นนะ
เธออยู่ไหนน่ะ
เราอยู่ใต้ดินเหรอไม่เข้าใจอ่ะ
เราน่าจะอยู่ใต้ดินนะเธอ
อยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ยเธอโอ๊ย
อะไร เราไม่ลงทางเหมืองนะตรงนี้นี่
ตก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 
อย่าตายเลย
โอ๊ย
ใต้ดินเหรอ
มันเหมืองเลยเธอตอนเนี้ย
เออใต้ดินเหรอ What
สภาพคือเหมือง edition
จริง
โอ๊ย